โอ้ย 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 โอ้โห เอาละ เสียงมีเท่าไหร่ส่งมาเสียง
พี่เป้ เราจะได้พูดอะไรไหม เราจะมีได้เปิดปากไหม
ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงพี่อ้อมเลย
เราฝากเบาเพลงหน่อยได้ไหม
เอาละอ้าว แฟนคลับของหนุ่มหล่อทุกคนนะครับและณบัดนี้เราจะเก็บเสียงกรี๊ดทุกคนณบัดนี้
เดี๋ยวฉันรู้แล้ว
ฮะ
เงินโครงการเนี้ยฉันขอปันส่วนหนึ่งไปซ่อมหูฉันหน่อยเถอะ ฉันมีความรู้สึกว่าหูกำลังจะพังในอีกไม่นานนี้แล้ว
ว่านะฮะถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะโอ้นะฮะก็ทำไปหลายงานนะงานนี้นะฮะต้องใช้สมาธิดีๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเสียงกันโอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวนะเอาละตอนนี้นะครับเปิดตัวหนุ่มหล่ออย่างเป็นทางการแล้วนะฮะกับโครงการนี้นะครับหล่อเงินล้านนะครับพวกเขาอยู่บนเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งพวกเขาจะต้องทำภารกิจนะฮะทั้งหมดนะฮะ13ภารกิจด้วยกันเพื่อที่จะหาเงินเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวพี่เป้
1 ล้าน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจมส์ช่วยบอกให้ทุกคนเงียบหน่อย
ไม่ได้ยินจริงๆว่าไง เดี๋ยว
คือจะพูดอะไรก็พูดไม่ได้เลยนะเว้ยเฮ้ยเจมส์ช่วยบอกให้เงียบหน่อย
ก่อน เพราะว่ามันยิ่งหนักกว่าเดิมนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อึ๊บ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 
เจมส์ช่วยบอกให้เขาเงียบหน่อยนะครับให้เขาฟังพวกพี่บ้างเหอะ พี่ปวดใจเหลือเกิน
ฟังแล้วครับพี่ฟังแล้วฟังแล้วฟังอยู่
อ่ะเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว โอ้ยจะได้เข้าเรื่องทีนะ ไม่ใช่ไม่เข้าเรื่องทีนะเอาละนะฮะวันนี้นะครับกับโครงการพิเศษสุดๆนะฮะกับงานแถลงข่าวนะสุดสัปดาห์คนหล่อขอทำดีนะครับเข้าสู่ปีที่7เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งนี่คือโฉมหน้าทั้งหมด
ใช่คนหล่อของเราตอนนี้นั่งอยู่กับเราตรงนี้ทั้งหมด 19 คนนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องขอสวัสดีและยินดีต้อนรับนะคะแฟนคลับนะคะหรือว่าแฟนขาจรทั้งหมดรวมไปถึงพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่มาร่วมทำข่าวกันในวันนี้ที่เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นประจักษ์พยานกับการมาทำความดีด้วยกันของคนหล่อนะคะ
ครับผมนะฮะซึ่งก็ถือว่าแฟนคลับล้นหลามจริงเลยนะฮะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นอย่างจริงจังเราต้องเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก่อน
นะโครงการสุดสัปดาห์คนหล่อขอทำดีปีนี้นะคะก็คงจะต้องให้เจ้าของโครงการเป็นคนพูดอะไรสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
แต่จะมีโอกาสขึ้นมาพูดหรือเปล่าและน้องๆหาต้องถ้าไม่มีผู้หญิงคนนี้ไม่มีชนีนานี้น้องจะไม่มีแบบนี้เลยนะ
พวกเรา ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับนะฮะคุณมนต์มนทิลาพัวปากน้ำหน่อย ไม่มีคนนี้ไม่มีหนุ่มหล่ออยู่ตรงนี้นะฮะ
ไม่มีคนนี้นี่ไม่มานั่งมีอย่างนี้ให้ดูนะคะ
เอาละ ทางไหนทางไหนพี่มนต์จะไปทางไหน
เฮ้ย เฮ้ยชุลมุนแล้วนั่งเลยอะ อะไรวะ
อ่ะโอ้ย
เฮ้ยชุลมุนแล้วนั่งเลย
เรื่องได้เลยนะฮะเอาพี่มนต์ครับก็คือ
จริงๆจริงๆตั้งใจจะพูดจากข้างล่างค่ะ แต่ว่าแน่นมากเลยขออนุญาตแทรกคิวนิดนึงนะคะ
ค่ะ ฮะ ค่ะ
ว่าจะพูดสั้นๆว่าขอบคุณคนหล่อทั้ง19 คนในวันนี้นะคะ ที่มาทำบุญวันเกิดกับสุดสัปดาห์นะคะ บางคนเคยมาในปีแรกนะคะห่างหายกันไปนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันอีก แล้วบางคนก็เป็นหน้าใหม่บางคนเป็นพี่ใหญ่นะคะอย่างบอมอะไรอย่างเงี้ยก็มา ก็เอาเป็นว่าขอบคุณนะคะที่มาร่วมทำบุญวันเกิดกับเรา แล้วปีนี้เป้าหมายของเราคือจนถึงสิ้นสุดโครงการเราอยากจะให้ได้เงินประมาณ1 ล้านบาทนะคะ แล้วก็คนหล่อคนไหนอยากจะนำเงินที่ตัวเองทำภารกิจได้ไปมอบให้โครงการอะไร ก็สุดสัปดาห์ยินดีเป็นตัวกลางนะคะทำบุญร่วมกันถือว่าทำบุญร่วมกันนะคะ
ฮะ
ส่วนใครจะเอาเงินไปทำอะไรก็เดี๋ยวพี่เป็นรอจัดการนะคะ
เดี๋ยวว่ากัน แต่ทำไมปีนี้ถึงเป็นหลอกเงินล้านนะครับอยากรู้จังเลย
ก็กะว่าปลายปีก็น่าจะรวมกันเนี่ย บรรดาหนุ่มๆเหล่านี้ก็น่าจะถึงล้านนะมนว่าถึงไหมอ่ะ
น่าจะเกินมากกว่านะผมว่านะ
กลัวจะเกินล้านเหรอนะ
นะฮะอาจจะเป็นหลอกเกินล้านก็ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราแล้วครับนี่คือวัตถุประสงค์นะฮะสำหรับในครั้งนี้นะฮะกับพี่มนต์นะครับพวกเราครับไม่มีผู้หญิงคนนี้ไม่มีหนุ่มหล่อนะฮะขอเสียงกับพี่มนต์หน่อยแล้ว
โอเค นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ พี่มนต์นะฮะเป็นบรรณาธิการบริหารนะฮะของสุดสัปดาห์
ที่ ค่ะ ที่กรี๊ดกันไม่ได้สนหรอกนะว่าพี่มนต์พูดอะไร พี่มนต์พูดเร็วๆได้ไหมคะหนูจะฟังคนของหนูพูด พี่มนต์ก็คงรู้สึกว่าฟังฉันบ้างไหม ฟังฉันเถอะนะ
สักครั้งนะ นะฮะ
นี่เรามีแฟนคลับมาทุกรุ่นนะคะรุ่นถือป้ายหั่นอันเบลอเลย แกงส้มอีก
แล้วทั้งหมดครับอ้าว ป้ายห้างใหญ่มาก
อ้าว
ประทับป้ายเจ๊เจโอ้ย
ฉันแนะนำ
โอ้ย ฮะ
ปีหน้าจัดสนามบอลมันเลย
อะไรนะอะไรนะ
ปีหน้าจัดสนามบอล
ราชลาวอน
จัดประกวดกองเชียร์เนี่ยเหรอวะ
ก็มีหลายป้ายนะฮะเข้ามาของพุทธของพุทธของพุทธโอ้ย ประกอบประกอบประกอบ
โอ้ย
คุณฮะคุณฮะ
ของพี่เกรซพี่เกรซเกรซ
มันเยอะหมดเลยนะฮะ
ไม่ บอมครับของบอมครับ เฮ้ย
สอนยก มีทุกคนอะไนกี้ก็มีครับเต็มไปหมดเลย
อ้นจะบอกว่า สำหรับน้องๆบางคนอาจจะยังเป็นหน้าใหม่แต่ไม่ต้องตกใจนะคะเวทีนี้เริ่มมาจากคนหน้าใหม่
ฮะ
ๆ เหมือนกัน
ทั้งนั้นเลย
ปีที่แล้วก็หน้าใหม่มาปีนี้เป็นปีที่2นะคะครบรอบ1ปีสำหรับหนุ่มคนนี้เหมือนกัน
ใช่เจมส์จีก็มาคราวที่แล้วคุณบองก็มาคราวที่แล้วนะฮะคราวนี้ก็มาคราวที่2แล้วด้วยเช่นกันนะฮะ
ใช่ อย่างที่คุณบอลบอกบางคนก็ห่างหายไปนานเดี๋ยวคงจะได้คุยกันนะคะ
ครับผมเอาละนะฮะวันนี้คงได้คุยกันแต่ที่สำคัญนะฮะเรามีสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่อยากจะร่วมทำบุญกับคนหล่อนะครับไม่ว่าจะเป็นไวรัสซันนะครับที่จะลงพื้นที่กับช่วยเหลือคนหล่อด้วย
ค่ะ และยังมีวิสรานะคะที่จะยกผลิตภัณฑ์มาช่วยในภารกิจด้วยค่ะ
ครับแล้วก็ยังมีการต่อยอดบริจาคนะฮะของคนหล่อให้งอกเงยนะครับกับมีบาย GMB
ซึ่งติดตามให้ดีๆนะคะว่าภารกิจของเขาจะทำอะไรแต่ที่แน่ๆวันนี้เรามาคุยกันถึงว่าถ้าทำได้1 ล้านบาทอย่างที่เราต้องการนะคะ
ฮะ
จะถามแต่ละคนว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
คนหล่อจะเอาเงินไปทำอะไรงั้นวันนี้เดี๋ยวเราแบ่งฝั่งกันแล้วฮะเรานั่งแยกชัดเจนนะฮะ
เฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้
เดี๋ยวเราจะมา battle กันหน่อย
เฮ้ยอะไรวะ
battle กันหน่อย
ขอหมดเลยดิ
เอาเลยเหรอ
เฮ้ยดูฝั่งนั้นดิหน้าตาน่าดูเหมือนกันฝั่งนี้เขาก็
เฮ้ยฝั่งนู้นใช่ย่อยนะ
โอเคเขาก็โอเค ก็ไม่ย่อยอยู่แล้วเขามีหลายคนเลยอ่ะ
อ๋อเอาพี่อ้อว่ามาเดี๋ยวฝั่งนู้นมีถ้าได้1 ล้านบาทเราจะเริ่มที่ใครดี
เราจะเริ่มจากใครก่อนนะคะเอาบ้านนี้มาหลายคนนะคะบ้านพี่บอยมากี่คนครับ
มา3 คนครับ
มา3 คน
อ๋อ
เอามา 4คนมา4
นับหมอยด้วย
คนนะฮะ
นับหมอยด้วย
วันนี้
ทำไมหมอยหน้าเหวี่ยง
มีหมวยมาด้วยมีหมวยมาด้วยฮะ
เฮ้ยหมอยไม่หมอยหน้าเหวี่ยงไง
น่ารักอ่ะ
แต่หมอยไม่ได้มาดู3 คนพี่น้องนี่เลยนะ
มาดูคนอื่น
มาดูเจมจิว่ะ หมอยมาดูเจมจิว่ะ
รักกันรักกันนะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวถามสามพี่น้องก่อนเหรอ
งั้นถาม2ก่อนส่งตัวแทนมา2
อ่ะสองก่อน
คนงั้นพี่อ้อมถามหน่องกับพัดละกันนะคะ
ครับครับผม
ว่าถ้าวันนี้เรามีเงิน1 ล้านบาท เราจะเอาไปทำอะไร
โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะนำไป ช่วยเหลือโรงเรียนในชนบทครับผม กับพวกเด็กเด็กยากไร้ครับผมอยากให้โอกาสเด็กที่ ขาดโอกาสครับ
เด็กยากไร้ขาดโอกาสแห่งทุนการศึกษาเด็กเนี่ยแหละฮะ
ทุกๆเรื่องครับเรื่องการใช้ชีวิตเรื่อง
อ๋อ
ทุนการศึกษาครับผม
ครับ
และอยากจะให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอยากให้รักในเรื่องของการเรียนครับผม
อ๋อ ครับโอ้นี่เขารักเด็กเขารักเด็ก
มีสนับสนุนการเรียน
เป็นผมดูเป็นคนดีขึ้นมาทันตาเลยนะครับ
ดูหล่อขึ้นไปอีกเลยครับ
ดู หล่อดูหล่อ
ดูหล่อเพิ่มเลยครับแล้วทีนี้พัดล่ะครับ
ก็กิจกรรมปีกันเป็นกิจกรรมที่ทำด้วยกันครับก็จะเน้นเกี่ยวกับพวกเด็กยากไร้นี่แหละครับ
เอาเงินไปให้เด็กที่ยากไร้นะคะเหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่คือลอกกันมาเหรอครับ
ขอเปล่าครับทำด้วยกันครับ
อ๋อทำด้วยกันนะคะ
พี่น้องไงพี่น้องอยู่ด้วยกัน
เป็นคู่นี้ด้วยทำด้วยกันนะคะถ้าฝั่งอ้อมเอาเงินไปช่วยเด็ก
ใช่
ช่วยเด็ก
ฝั่งพี่ทำอะไร
ฝั่งผมก็มีคนรักเด็กเหมือนกันเดี๋ยวผมส่งน้องใหม่ดีกว่าน้องบ้านน้องบ้าน
<laughs>
เสนอน้องบ้าคนใหม่ เอาครับน้องบ้าครับน้องบ้าก็รักเด็กเหมือนกันครับเรารักเด็กประมาณไหนประเภทไหนครับน้องบ้านครับ
ก็คิดว่าจะเอาไปบริจาคเด็กพิการนะครับ เด็กพิเศษแล้วก็ เด็กยากไร้ครับ
ของทางเราครับเด็กพิเศษแล้วก็เด็กยากไร้ครับ
เขาดีหน้าตาดีคิดดีด้วย เดี๋ยวฝั่งเราก็มี
มีเด็กแล้วเหรอ
เอาใครดีอยากฟังของใคร ฮะ อยากฟังของพี่พุทธ พี่พุทธครับ
สวัสดีครับ
ถ้าพี่พุทธมีล้านหนึ่งพี่พุทธทำอะไรคะ
ถ้ามี1 ล้านบาทครับก็คือจริงๆแล้วเป็นคนที่ อุ้ย อยากเอาไปช่วยเหลือแบบคนแก่ที่มีปัญหาเรื่องของสายตาอะไรเงี้ยครับ
โอ้ยงั้นพุทธช่วยพี่ก่อนไหมครับ
พี่อ้อมเอาเท่าไหร่
พี่ขอสัก900,000ก็พอครับตอนนี้ตาไม่ค่อยดีครับ
โห หมดแล้วเหลือ 100,000ก็คือจริงๆแล้วคนแก่อะไรเงี้ยครับคือแบบตามชนบทอะไรเงี้ยคือบางทีแบบคนแก่มีปัญหาเรื่องแบบตาฝ้าฟางอะไรเงี้ยคือเขาจะมองอะไรไม่เห็นรถก็ขับไม่ได้อะไรเงี้ยหนังสือก็มองไม่เห็นอะไรเงี้ยครับเราก็อาจจะเอาเงิน1
เอาละ ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
ล้านบาทตรงนี้มันอาจจะช่วยไม่ได้เยอะแต่ว่ามันก็อาจจะช่วยคนที่แบบเขามีปัญหาเรื่องตาที่มันหนักจริงๆอะไรเงี้ย
อือฮึ
ให้ช่วยให้เขาแบบได้มองเห็นกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
นะคะเป็นการสร้างโอกาสให้คนนะคะที่บางคนอาจจะมองข้ามเพราะเป็นเรื่องของการมองเห็นนี้ถ้าเกิดคนไม่เคยมีปัญหาเรื่องตาจะไม่รู้เลยจริงๆว่ามันทรมานแค่ไหนนะคะ
อ๋อ ครับ
ช่วยพี่เป้ด้วยฮะ
ขอบใจมากครับ
ครับผม
เอามาเสียมาเลย
แว่นเลนส์พี่ใสมาก
แต่รุ่นนี้ต้องการรับได้อยู่แล้วนะฮะโอ้โหนะอันนั้นเขารักผู้ใหญ่
อ่ะ อันนี้เขาแนวผู้ใหญ่แบบแนวเอ็นดูแนวเอ็นดู
เดี๋ยวฟังผมมากดีกว่าขอนำเสนอคุณหมอวินหน่อยคุณหมอวิน ใครๆก็อยากไปทำฟันกับหมอวิน
เนี่ยทำฟันให้คนชราไหมคะหมอ
ทำพิเศษเลยครับ
ทางนู้นเขารักผู้ใหญ่คุณหมอวินทำอะไรคุณหมอวิน
เนื่องจากเป็นหมอฟันนะครับ ก็น่าจะเป็นการสร้างรถคอนเทนเนอร์ที่สามารถขนเก้าอี้ทำฟันไปทำฟันชาวบ้านได้
โอ้
ไปยังแหล่งยากไร้
ดูยิ่งใหญ่ ไปในทุกๆพื้นที่เลยนะโอ้โหนะโครงการเขาดีนะฮะ
บ้านพี่อยู่วิภาวดีค่ะหมอ แถวนั้นไม่ค่อยมีหมอไปดูเท่าไหร่
รักหมอก็มาเลย
คนแก่ยากไร้ทั้งสายตาทั้งฟันเลยต้องการมาก
ครับผม
นะคะนี่ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่มองไปถึงคนที่ขาดโอกาสเหมือนกันนะคะแล้วฝั่งเรานะคะนั่งเรียง3อยู่ข้างหลังนะครับน้องเจดนะครับน้องพลอยน้องกบอันนี้ถ้าเรามี1
ฮะ
ล้านเราจะทำอะไรครับ
ครับผมจะ เอาไปช่วยสุนัขครับ
ช่วยสุนัข
ใช่เพราะผมเป็นคนรักสุนัขแล้วที่บ้านก็เลี้ยงสุนัขใช่
ครับ อือฮึ
เวลาเห็นสุนัขอยู่แบบ ข้างถนนอะไรเงี้ยครับมันคงจะ
มันคงจะเสียใจที่แบบเห็นสุนัขที่อยู่ในบ้านมันคงจะน้อยใจ
โอ้
โอ้ยเขาบอกคนเลี้ยงสัตว์นี่ใจดีใจดีเนาะน่าได้เป็นแฟนเนาะ
น่ารักเนาะ เออ เออหล่อก็หล่อเนาะเออ
เออ
ครับผม
ครับมาแล้วพลอยอะครับ
ครับของพลอยก็จะช่วยคนแก่คนชราครับเพราะว่าพลอยโตมากับยายตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็เวลาเราไปร้านอาหารเนี้ยเราจะเห็นคนแก่ที่มาขายพวกลูกอมพวกขนมพวกดอกไม้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เคยคิดว่าเฮ้ยหลานเขาไปอยู่ไหนทำไมเขาปล่อยให้ยายแบบ มาขายของแบบนี้อะไรเงี้ยครับเราก็เลยว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรเพื่อคนแก่บ้างว่าเราก็อยากช่วยคนชรานะครับ
ค่ะแล้วน้องกบอะคะ
ของผมนะครับถ้าสมมุติว่า ผมมีเงิน1 ล้านบาทนะครับ ก็อยากจะเอาเงินไปบริจาคให้กับผู้ป่วยโรคเอดส์ครับผมเพราะว่าจริงๆที่บ้านก็ชอบทำบุญกับทำวัดทำอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าผมคิดว่าการทำบุญกับคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
อืม
แล้วก็ยิ่งเขาป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายครับจะไม่ว่าจะทำอะไรมาก็แล้วแต่แบบถ้าเงินก้อนนี้จะช่วยให้เขาช่วยยื้อชีวิตเขาได้ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นการทำบุญที่ดีที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็คือ3 มุมมองจาก 3คนนะคะเป็นทีม
โอ้น่ารักมาก สามคนมีทั้งโรคเอดส์นะฮะมีทั้ง
สุนัข
ผู้ใหญ่ด้วย
ค่ะ
นะครับทางนู้นมีสัตว์ใช่ไหมฮะ
ใช่
ฝั่งผมก็มีสัตว์ครับรักสัตว์เหมือนกันครับ
ใคร
ต้องไปทางนี้ฮะคุณบอมครับคุณบอมครับ ของผมก็มีคุณบอม
แหมฉันมีอะไรเธอมีอันนั้นเลยนะ
ของเราสัตว์ประเภทไหนครับคุณบอมครับ
คือจริงๆแล้วผมเนี่ยก็อยากจะช่วยเพื่อนร่วมโลกของเรานะครับผมก็ผมไปสืบทราบมาว่าทางมูลนิธิของอนุรักษ์พันธุ์เต่าเนี่ยค่อนข้างจะขาดแคลนทุนทรัพย์
ฮะ
ครับผมคือผมเคยไปช่วยทีหนึ่งแล้วแต่ว่าเต่าเนี่ยค่อนข้างจะใช้ค่ารักษาสูงตัวหนึ่งนี่คือแบบหลักแสนเลยครับ
เฮ้ย
โอ้
ใช่
เต่าเนี่ยนะ
เต่าตัวนึงเนี่ยนะ
ใช่ครับผมเพราะว่า
เต่าตัวหนึ่งซ่อมเป็นแสนเลยเหรอ
ไม่ใช่ซ่อมรักษาครับ
เออรักษา
รักษา
ไม่ใช่หุ่นยนต์นะฮะ
ขอโทษ อันนั้นรถขอโทษ
ใช่ก็เลยอยากจะไปช่วยครับผมก็น่าจะเป็นเต่านี่แหละครับ
แล้วพวกเต่าทะเลด้วยใช่ไหมฮะ
เต่าทะเลครับ
โอ้โหนะฮะเห็นไหมทางเราก็มีนะฮะเรื่องของเต่าใครจะนึกถึงล่ะ
เออใคร
ใครจะรู้ล่ะว่าเต่าต้องดูแลกันขนาดนี้
ใช่ใช่อันนี้ก็จริง
ฝั่งใครฝั่งทางนี้
แหมแล้วทำไมฝั่งฉันทำไมฝั่งฉันฉันอยากให้น้องสนพูดแต่ต้องเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวให้น้องสนคิดนานๆก่อน ต้องให้เรียงดีๆก่อน
เล็กดีๆนะ
ต้องให้เรียงดีๆก่อนสนเนี่ยอีกแป๊บนึง
ฝั่งคุณมีอะไรอีกฝั่งคุณมีอะไรอีก
ฝั่งเขาเนี่ยฝั่งเขาต้องคนนี้เลย
ใคร
เธอ เฮ้ยในทีวีอะออมสุชาแต่ข้างนอกอะอ้อมสุนิสาเว้ย บอกเขาซิเมื่อกี้เจอกันพูดว่าอะไรกับฉัน
ที่รัก เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ
เห็นเปล่า
มันคนละอ้อมเหรอวะ อ้าว
เฮ้ย
อ้อมที่ไหนนะ
อ้อมนี้แหละตั้งนานแล้วไม่มี
อ้อมที่ละ
ในฟูลเฮาส์เนี่ยคือออมแอมใช่ไหมครับ
ใครรู้
นี่อ้อมไหนนี่อ้อมไหน
อันนี้อ้อแอ
เฮ้ย ไม่ได้เป็นมูลนิธิคนชราเปล่าวะเฮ้ย
อ่ะ
ล้านหนึ่งทำลายตัวเอง
ทำลาย
ล้านหนึ่งทำลาย
ล้านหนึ่งเหรอฮะก็ คงจะเอามาจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้แต่ว่าแทนที่จะเป็นหนุ่มหล่อ19 คนก็อาจจะเพิ่มเป็น100 คนแทนฮะ ก็คาดว่าจาก1 ล้านก็อาจจะเป็น5 ล้าน10 ล้าน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็
โอ้
อาจจะมีโครงการเรื่องของแบบ เป็นสถานที่พักพิงสำหรับ ขอทานหรือว่าคนที่เขาอยู่ข้างถนนเขาไม่มีที่จะไป แล้วก็มอบการศึกษาให้กับเขามี education มีอะไรพวกนี้ฮะ แล้วก็ อยากจะมอบให้กับบ้านเด็กกำพร้าปากเกร็ดด้วยครับเป็นที่ที่ไม้ไปบ่อยนะฮะบ้านเด็กอ่อน
ปกตินี่ไปที่นั่นบ่อยไหมคะ
ไปที่นั่นบ่อยครับผม
นะคะก็ปีหน้าถ้า100 คนนะคะรบกวนไหมช่วยเชิญให้ด้วยนะ
ครับจะพยายามครับคุณบอยครับ
ปีหน้าเราก็เชิญมาด้วยกันนะคะเอาให้ครบ 100เลยนะคะเป็นไงครับน้องไม้ครับ
เอามาให้เยอะๆนะ อ๋อเลิศอยู่นะฮะโครงการเขาดี งั้นผมขอเสนอทางคุณเกรซดีกว่าครับเจ้าพ่อโครงการครับผม
คนนี้เขาเป็นพี่ใหญ่เขามาตั้งแต่ปีแรกถูกไหมครับปี
คนนี้ ฮะ
ใช่ครับ
แรกๆเลยใช่ไหมครับ
ปีแรกปุ๊บแล้วก็เว้นไปยาวเลยฮะ
พี่ใหญ่หายไปนานนะครับพี่ใหญ่หายไปนานมากเลยนะครับ
แล้วก็มาเนี่ย อะไรนะครับ นานมากครับผม
แล้วคุณชายคนโตเนี่ยทำไมเพิ่งกลับมาล่ะครับพี่ครับ
แต่
อ๋อจริงๆจริงๆก็อยู่แล้วครับแต่ว่ายังไม่มีใครมองเห็นฮะต้องขอไฟเยอะๆนิดนึง
โอ้
เอาไว้
เขาจะกัดตัวเองทำไม
เขาเริ่มแค่ดูดี
เพื่อ
แค่ดูดีแค่ดูดีนี่เขามาคราวนี้เขาหายไปนานเขามาคราวนี้เขามี3โปรเจกต์โครงการเลยนะ
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ให้เล่าทั้งหมด3อันเลยฮะ
คร่าวๆครับ
คร่าวๆก็มีโครงการแรกนะครับผมก็ได้ไป เตะฟุตบอลที่ จังหวัดน่านครับแล้วก็ได้ไปคุยกับทางโรงเรียนเขาบอกว่าจะมีเด็กชาวเขาเนี่ยเดินจากบนเขาที่บ้านที่เขาอยู่เนี่ยลงมาเรียนทุกวัน
ค่ะ
ใช้เวลาการเดิน2ชั่วโมงฮะคาบแรกก็เข้าเรียนประมาณ11โมงอะครับ
ครับ
แล้วเขาก็ต้องรีบเรียนให้เสร็จแล้วก็ต้องเดินกลับบ้าน
ฮะ
ทางผมเนี่ยก็เลยจะไปทำโรงเรือนให้เขา
ครับ
คือเด็กเดินลงมาเรียนแล้วก็นอนไปเลย5วันแล้วก็ค่อยกลับไปวันศุกร์
อ๋อ
อันนี้เป็นโครงการที่1ครับโครงการที่2คือ
ครับ
เข้ามูลนิธิของสมเด็จพระเทพรัตน์เกี่ยวกับโครงการ ปรับเปลี่ยนรูปหน้าและกะโหลกศีรษะสำหรับน้องๆที่เกิดมาแล้วปากแบ่งเพดานโหว่แล้วก็
อ๋อ
ตาหายไปข้างอะไรอย่างเงี้ยฮะคือทราบมาว่าเวลาการผ่าตัดของแต่ละคนเนี่ย ผ่าตัดครั้งเดียวไม่หายบางคนต้องถึง3ครั้ง4ครั้งมันก็ต้องใช้เงินเยอะด้วย
ครับ
ครับผม
นี่เป็นไงล่ะเห็นไหม
ประมาณนี้ฮะ
โอ้โหมาเต็มๆเลยนะ
เจ้าพ่อโครงการขนาดนี้ปรบมือหน่อยไหมฮะโอ้ยจัดหนักนะฮะจัดหนัก
แบบคนหล่อของเราเขาก็แวะเวียนกันมาทำจนมาเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ทำจนหล่อขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
จริงแน่นะฮะอ่ะ
ตอนนี้
เอาสักคนไหมเอาฟังผมสักคนไหมล่ะ
ฝั่งคุณเยอะฝั่งคุณดูคุณจะเยอะเหลือเกิน
นะฮะ นี่ฮะทางพี่ตู่บ้างดีกว่า โครงการพี่ตู่ไม่มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวปีหน้าจะแตกแล้ว
ต คนหล่อขอแต่งงานเหรอครับ
คนหล่อแต่งงาน
ไม่ใช่ ก็มี plan อยู่ครับผมมี plan อยู่ครับ
เอาไม่แพ้กันโอ้เดี๋ยวเงาผม
เราพูดเรื่องงานวันนี้ก่อนดีกว่าครับ
เอางานนะเอางานโอเคโอเค
ว่ายังไงครับ
ครับผม ก็ จริงๆแล้ว ทุกๆ ปีครับจะมีจัด meet and greet ระหว่างผมแล้วก็น้องๆแฟนคลับ ซึ่งวันนี้น่าจะมีมากันประมาณ กระจุกหนึ่งอยู่ฝั่งนี้บ้างนะฮะแล้วก็เราจะไปทำบุญต่างๆอย่างเช่นปีที่ผ่านมาก็จะไปบ้านเด็กอะไรเงี้ยแล้วคือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เด็กต้องการมากกว่าแค่หลังคาให้เขานอน
ครับ อ๋อ
หมายถึงว่า นอกจากการศึกษานอกจากอาหารแล้ว ผมว่าบางที่ที่เขาดูแลดีจริงๆเนี่ยเขาทำให้บรรยากาศตรงนั้นเป็นเหมือนครอบครัว
ครับ
ครับผมทำให้เด็กเนี่ยอยู่ตรงนั้นแล้วมีความผูกพันกับคนที่ดูแลกับเพื่อนๆ แล้วเขาก็อยู่จนเขาเรียนจบมหาลัยทำให้เขารักที่ตรงนั้นแล้วอยากจะกลับมาช่วยเหลืออีกต่อๆไปครับ แล้วก็มีที่ในใจว่าถ้าผมมีเงินผมอยากจะไปให้ที่ตรงนั้นครับผม
อ่า
มีแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับ
โหโครงการเขาดีนะฮะ
คือเอาว่าส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่ทำต่อจากสิ่งที่ตัวเองมองเห็นแล้วก็ทำกันต่อไปเรื่อยๆ
ขอบคุณครับ
ครับน่ารัก
นะคะ
ครับผม
มากเลยเนี่ยฮะ
น่ารักนะคะไม่ว่าจะทำตรงไหนขอให้ทำดีนะคะทำได้หมดนะคะแล้วไนกี้ล่ะครับถ้ามี1 ล้านครับ
ของผมนะครับถ้ามีเงิน1 ล้านก็ ใจเนี่ยอยากจะให้คนพิการที่อาจจะพิการทางตาก็ดีทางแขนหรือขาก็ดีอะไรเงี้ยครับอยากจะให้กับพี่ๆพวกนี้มากกว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเราเกิดมาครบ 32 แล้วก็ มีแขนขา มีตาที่มองเห็นมีทุกอย่างเนี่ยครับก็อยากให้พี่ๆเขาอยากช่วยเหลือเขาเพราะว่าถ้าเราเป็นเขาเนี่ยเราคงอยู่ลำบาก
ค่ะ
ครับก็อยากช่วยเหลือตรงนี้
นะคะก็มองในสิ่งที่เรามีที่แตกต่างกันเหมือนกันนะคะก็ขอ
ครับ
ครับ
ให้ทำภารกิจได้เงินอย่างที่ต้องการและได้นำไปใช้ในส่วนนี้นะคะ
นะฮะโอ้ก็เลิศอยู่นะฮะ
เห็นไหม เลิศอยู่
สิ่งดีๆมีเยอะแยะหมดเลยนะฮะงั้นเดี๋ยวผมขอส่งฝั่งผมนะฮะอีก2 คนแล้วกันนะเขาต้องมาเป็นคู่
เอ๊ะ ขาดกันไม่ได้ปีที่แล้วก็มา
ห่างไม่ได้ ขนาดนั่งยังนั่งติดกันเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
คือ
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าจะบิ้วขนาดนี้แล้ว
ว่าแต่ เฮ้ย ติดไป ติดกันไป
ถ้าไม่ใช่คู่นี้ก็ไม่ใช่คู่ไหนแล้วนะแกงส้มกับฮั่นครับ
ครับผมก็เป็นพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะไปช่วยเหลือกับเด็กๆเด็กๆที่ ขาดโอกาสทางด้านการศึกษาผมเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตเนาะถ้าเกิดเขาได้การศึกษาที่ดี ก็จะมีสังคมที่ดี แล้วก็ พร้อมจะกลับมาพัฒนาสังคมให้มันดีต่อไป ก็เลยอยากจะช่วยเรื่องการศึกษาครับผม
อ๋อน่ารักมากนะเรื่องของการศึกษานะครับ ได้คุยกันก่อนไหมเวลาปรึกษากัน
ก็จริงๆคล้ายๆกันครับผมใน
นั่งนี่ไงนั่งอ่ะ
เรื่อง
คล้ายกันอยู่แล้ว
เพราะว่าก็ต้องไปด้วยกัน
นั่น
นะครับ ก็คือผมอยากจะบอกว่า สิ่งที่ผมมองก็คือว่าณวันนี้เราอยู่ตรงนี้นะฮะก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะทำก็คือเราอยู่ตรงนี้เป็นต้นแบบให้ใครหลาย ๆ คนพวกเราทุกคนที่อยู่บนเวทีนี้เนี่ยก็คือวันนี้เราก็มาบอกต่อสิ่งดีๆให้ทุกคนใช่ไหมครับแล้วก็อยากให้เป็นตัวอย่างให้รุ่นต่อไป แล้วก็ถ้าถามว่าผมอยากทำอะไรผมก็อยาก ทำให้กับน้องๆเด็กๆที่ด้อยโอกาสเพื่อที่เขาโตขึ้นมาเขาจะได้ทำสิ่งดีๆแล้วก็พัฒนาประเทศชาติแล้วก็เป็นต้นแบบให้คนรุ่นหลังต่อไปด้วยครับ
อ๋อ เยี่ยมเยี่ยม
มีหลักการมีหลักการ
เขาไปทำอะไร
แนะนำว่าสมัยหน้าให้ลงเลือกตั้งนะ
เขาไปทำอะไรเขาคู่กัน
เขาคู่กัน
นะแต่ตอนนี้แฟนคลับกระซิบมา
ว่า
แฟนคลับกระซิบมาว่าเอาหัวเข่าห่างๆกันหน่อยได้ไหม
เฮ้ย มันเป็นความเคยชิน
ขออยู่กับบอมแล้วกันนะฮะ
ติดกันตลอดเนี่ย
เพราะเขาเรียกว่าความเคยชินพี่
อ๋อความเคยชินนะฮะ
ความเคยชินมันดึงดูดไป มาฝั่งเราบ้าง
เชิญครับผม